อ่ะเพื่อนๆ Colt Government นะครับคูเซ่ Colt Government ตัวนี้แต่งพิเศษครับ แอดใส่ guide rod ยาว ห้า นิ้วไปให้ เพิ่มความดุดันความสวยงามให้กับตัวปืน ตัวปืนเป็นสีเทานะครับ แต่ในกล้องอาจจะสีสดๆหน่อยนะครับ แต่จริงๆปืนเขาเป็นสีเทา Colt Government ครับ โมเดล หนึ่งร้อย ปี แต่งพิเศษ guide rod ยาวจากร้าน HUDCHEW Airsoft กันนะครับ ไกด์ rod ซิ่งนะครับ บรรจุลูกปลอกทอง สาม นัดนะครับผมนี่ นะครับประกับไม้สวยๆนะครับผมปืนความยาว ห้า นิ้ว อ่ะคูเซ่ ห้า นิ้วทดสอบ โอ้โห ดังนะครับผมอันนี้เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆสไลด์มันจะกลับไม่สุด เวลาสไลด์กลับไม่สุดเนี่ยเพื่อนๆไขตรงปากลำกล้องได้นะครับ เพิ่มเพิ่มแรงดันนะครับ ให้แรงดันเนี่ยมันมันถึงพอแรงระเบิดถึงเนี่ย มันจะกลับไปค้างตรงนี้นะ แต่ตรงนี้แรงดันมันไม่ถึงไง เพราะว่าผมไม่ได้ขันจุกแรงดันสุดอ่ะโอเค ชอบถูกใจก็